ฤกษ์มงคลของจีน เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ในเดือนนี้มีวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคล จำนวน เก้า วัน ดังนี้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพุธที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน แปด ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หนึ่งนาฬิกาถึงสามนาฬิกา เก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา สีมงคล เหลือง ขาว ส้ม และสีเทา ทิศโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันดีฤกษ์มงคลของจีน วันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน แปด ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกา สีนำโชค ดำ ส้ม แดง และสีน้ำเงิน ทิศโชคลาภ ทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันดีฤกษ์มงคลของจีน วันอาทิตย์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หนึ่งนาฬิกาถึงสามนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา สีนำโชค ส้ม ม่วง ขาว และสีแดง ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศเหนือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมห้าค่ำ เดือนแปด ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล สามนาฬิกาถึงห้านาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สีมงคล ครีม ชมพู ดำ และสีเขียว ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมหกค่ำ เดือนแปด ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สีนำโชค ดำ ส้ม แดง และสีน้ำเงิน ทิศโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันดี ฤกษ์มงคลของจีน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นสามค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ ฤกษ์คลอดบุตร งานฉลองยศตำแหน่ง จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สีนำโชค ฟ้า ขาว ส้ม และสีครีม ทิศโชคลาภ ทิศตะวันตก และทิศใต้ วันดีฤกษ์มงคลของจีน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล ห้านาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกา สีนำโชค เขียว ดำ ม่วง ฟ้า และสีน้ำเงิน ทิศโชคลาภ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออก วันดีฤกษ์มงคลของจีน วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา และ ยี่สิบสามนาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกา สีนำโชค ดำ น้ำเงิน ชมพู และสีแดง ทิศโชคลาภ ทิศใต้ วันดีฤกษ์มงคลของจีน วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันธงชัย เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคลสมรส เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆ ออกรถใหม่ ไหว้พระขอพร จะมีโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล สามนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา สีมงคล ครีม ชมพู ดำ และสีเขียว ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ฤกษ์ยาม ตามตำราโหราศาสตร์นี้ เป็นการรวบรวมฤกษ์ยาม คัดวันที่ดีที่สุด สรุปมาเพื่อให้ใช้ได้กับทุกคน สะดวกกับท่านที่ต้องการใช้ฤกษ์ยาม เพื่อประกอบพอเป็นพิธี ไม่ถือเคร่งครัดมากมายนัก หลักสำคัญควรถือเอาความพร้อม ความสะดวก ของผู้ที่จะจัดทำการมงคลเป็นหลักสำคัญ ส่วนฤกษ์งามยามดี ตามตำรานี้เป็นเพียงส่วนประกอบ หากตั้งใจทำบุญทำดีแล้ว จะลงมือทำวันไหนเวลาไหน ก็ล้วนเป็นมงคลดียิ่ง เรียกฤกษ์สะดวกดี ขอบคุณที่รับชม วันดีฤกษ์มงคลของจีน ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด